สวัสดีครับ คืนนี้เป็นคืนวันที่
แต่กันได้
22 ธันวาคม พ.ศ.
แต่กันได้
2565 นะครับ ที่วัดห้วยบงเขาจะมีการจัดงานปีใหม่กะเหรี่ยงนะครับ หลังจากห่างหายไป 3-4 ปีนะครับ ช่วงโควิด
โลโล
คืนนี้ก็จะมีการ
มาแล้วมาแล้วค่ะรำได้สวยมากค่ะขยับขึ้นมา
เจ้า
เริ่ม
ข้างหน้าเลยค่ะ
ก็เลยจะเนาะ
ฉลองปีใหม่กะเหรี่ยง
ขยับขึ้นมาเลยค่ะโชว์ความสวยหน่อย
เป็นปีที่ 12 นะครับ
แต่เราเนี่ยมีเสียใจเนาะเนี่ยโอ้เป็นระบายแล้ว
คืนนี้เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
นี่แหละครับพี่
โอเลซีแล้วโอเล
ของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ที่คิดตามปฏิทินของชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ตัวผิวค่ะ โอเลแม่เราอุบค่ะอ๋ออยู่กันคนละที่ใช่ไหมคะ
ปีนี้เป็นปี 2762 ปีของชาวกะเหรี่ยงนะครับ บนเวทีก็จะมีการ
เดี๋ยวค่ะ
เวลาเข้า
แสดง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนวันนี้นะครับ
เดี๋ยวจื้อ
มอบรับอาเจระ
ค่ะใกล้ๆกันเลยค่ะใกล้ๆกันเลยจะได้อบอุ่นเนาะ
มันจะแก้มีดีแหละ มีดีละ
น่ารัก
ฮะตรงข้าว
บื้อทูเนาะบื้อทู
มามีดีละ
ปีใหม่
ปีใหม่
พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะคะ
สองคนนะพรุ่งนี้ก็ปีใหม่นะครับ
พอสุภาพพ่อหมอพอสุภาพพ่อหมอเรียก
แต่มาสิ่งนั้นแล้วภาษาความโบราณเนี่ยมีดีละเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ก็ตามคุณนะจ๊ะ
เล็ก ฮะแล้วเจ้าพลากันมีละเจ้าพลา มีดีละ
มีพละ
ฮะ
มีพละ มีพละ
มีพละ เจ้ามีพละนะ นะไอ้แกตามาตสุกิสัญญาลภาษาโอมาไปนะลอยลมีร้านไหนเรียกว่าตาโมตาปาราปีระพื้นนี้กันเนี่ย
ไม่อ่ะ นี่ก็กันเนาะกว่าคนลีกันอะไรนี่ มือก็กัน
เนาะอีกาไปจมูกก็เข้มกันเลยไม่เอาสอนหน่อไปได้ฮะไปซีได้ก็ให้เกบาเอาอัดเพราะว่าลีติ๊กแค่เนาะ
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะเมื่อ
ถ้าเล่นหน่อย
มุกาวาสพอจิตสภามานค่ะ
มกาสิริพ่อมูเนาะ
สริพ่อหมูก็การสริพ่อหมูเนาะ
มกาเลยมั้ย
มอมุกาไกอเมตาลอยจะตัวชี
มกาเลย อะไรอ่ะ
แกดอกผู้ดอกซะ
ไม่เอา อะไร อีกแค่นะเลยนะเลยเลยไปเลยไปเลยไปเลยเนี่ยที่เมื่ออุ่นได้ปะนะที่เชฟพีเนาะที่เชฟพีเนี่ย แต่แค่นี้ประมาณเลยปะ ก็เป็นอะไรที่ในใจก็กระเบียเนาะ ตับลื้อเนาะตับลื้อเนาะกินแล้วชอบ
ตับลื้อโดมา
ตับลื้อมันก็สริพอหมดเนาะ
ตับลื้อมุกาสริพ่อหมูจิมอ
ตับลื้อเนาะ
ตับลื้อละเอ็ดก็กัน
ก็กินในใจแล้วเนี่ยเนาะกระเบียเนาะ น้องน้องไว้ใจกันที่เนาะ
ขยับมาตรงกลางเลย
ขยับมาตรงกลางเป็นอะไรที่เบียดมา
ขยับมาเลยค่ะ
เป็นตัวแทนนะครับ ปฏิเลือกไปเลย เนี่ยประเมิน เป็นพันดีไปแล้ว แกได้ไม่อยากเออเนี่ย
และขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปเนาะและ ยี่ยอพระเก เมื่อปฏิเล ทหารหมอเจอต่อแต่แก จะตู้ไม้บาเลบากาเลนี่ถอดสอนนับต่อหมอก็บาสุขีสักทีก็ดูก็หมอ
ชุดนี้เป็นชุดการแสดงของ
เมื่อปฏิแฮ่และบุญไปแฮ่ สามีสักครั้งเนี่ยมาเลยสักทีมาพัน
กลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านบ้านเด่น
หัวซะ แก
ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เจอต่อแต่แก ป่าดอ
ชุดหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับ
ตา ลูกเกแล้วโตโตหมอ อาเทยป้อมปะเดคุกว่าหมอสักปาดิเจอันนี้เนี่ย历史的你们呀อาซาคนเนี่ยเด แต่จี在你了我家的三个边呢，我个把地的跟那胡为人家发地里，这个人我家啦，跟那个人我们人那个不就谁么？我家大个的妈的，那是非常要ก็ดูก็หมอ อ่ะมีแล้ว หนุ่มนาเข้าสามตามเตียงหมอก็น่าเราหมอก็พอเรามาเกียงหมอบาบาเลยที่อยู่พระแก เมื่อปฏิแล้วตายก็บาบาเลยก็น่าเราก็หมอ อันนี้ดีเนี่ยหมอ หนุ่มนาเข้าสาวนามเตียน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยพี่นะพ่อมือกว่าปุกว่าพี่เนี่ยล่ากันก็เลยบอกตัวกว่ามือร้ายเนาะ
是的，在我了啥么？
แต่ที่กูจะเนาะตัวจะเนาะ
大哥啥？
แล้วก็โอเคไปจ้อสจ้อเนาะเฮปาเนาะพ่อมือกว่าเดิมมือเนาะเอ้ย
ค่ะ
พ่อมือกว่าเดิมมือกว่าเดิมไปจ้อไปเนาะไปจ้อเลย ปลดดูนะปลดดู ใจละพ่อมือพ่อกว่าหรอนะ ใจละแล้วพ่อมือมาพ่อกว่าหรอ เนี่ยแล้วพ่อมืออ่ะไปเนาะนั่น แล้วแม่ ละละปีนั้นที่มึงกว่าแล้วเนี่ยกว่าแล้วเนี่ยที่บอกว่าสจแม่กว่าแล้วเนี่ย
เกก็กะ
เนี่ย
ยิ้มสวยๆค่ะนี่เราเง่หรอ
เจอ เจอแม่ละ
มาใกล้ๆกันค่ะเนาะ
อะไรจะ แค่บัตรไว้กว่าญาได้อะไรจะ
ตัวเราไปย้อนสิญาตัวอยู่ตรงไหนตัว
ไม่
นี่หรอ
แค่ได้ละโลโก้ได้จดแต่ พวกมึงเปิดอีกละ พอเจ้าสาวเจ้าเปิดอะไรแต่เริ่มมึงเราพูดกันเนี่ย
เค้กละ
เค้กละ
ตัวแทนหน่อยค่ะลูก
นี่เป็นการตัวแทนเนาะ
ยิ้มค่ะยิ้มสวยๆถ่ายรูปค่ะกล้องไหนคะกล้องนี้
ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ขอบคุณคุณครูนะครับโรงเรียนกัลยาที่ ประสานวิชานะครับการแสดงนะครับศิลปะวัฒนธรรมของชาติพันธุ์นะครับที่
สาธุนะครับได้ถวายการต้อนรับ แน่นอนครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะโปรยทานเนอะวันนี้นะเป็นแบงค์พันแบงค์500เก่าๆที่หลวงพ่อเก็บไปหมดละไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สัมพุทโธ
ตอน
ภควา
นี้พิธีเริ่มแล้วนะครับ
พุทธัง ตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ก็มี นักเรียนที่อื่น ทยอยมาร่วมงานอยู่นะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้ จุดเทียนที่บาตรน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เมตตาพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่ด้านหน้า พระประธานนี้นะครับ พ่อหนานสาลีแกนนำชาวพุทธบ้านห้วยบงได้เมตตาให้ได้ รับเกียรติ ประเคน ทานขอศีล
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
แฮเพื่อกันเหรอ ที่กันมาอุบละ แล้วปะพัดดอกกี้
นี่ก็เป็นต้น
ตาพันเลยเนี่ย
สงกรานต์ พี่น้องญาติโยมชาว
อ๋อ แฮเนี่ย อ๋อ เล่นนี่ปะก็ แฮเนี่ย
นิมนต์นะครับ พระธรรมจาริก คณะศรัทธาที่เดินทางมานั่งประจำเสื่อเลยครับ นั่งประจำเสื่อ
ราชวิทยาลัย ผู้เฒ่า
ตอนนี้พิธีสืบชะตาเสร็จแล้วนะครับ
แบบปกาเกอะญอ แล้วก็
เดี๋ยวจะมีพิธีทาง
ตามประเพณีของพี่น้องปกาเกอะญอ
กะเหรี่ยงต่อนะครับ
ฟังเตื้อ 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 อยู่ในอากาศอันสงบก่อน ตอนนี้พิธีเอาไปแล้วเตื้อเนาะ
นี่เป็นพิธีเรียกขวัญแบบชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็จะมีการตั้ง ในขันโตกก็จะมีข้าวกับข้าว ข้าวตก ข้าวต้ม ข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็ข้าวปุ๊ แล้วก็จะมี ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ที่ไปปลูกในไร่ของชาวกะเหรี่ยงนะครับ นี่เป็น ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ว่าไม่มีคนดู คนแก่ในหมู่บ้านนะคะ
นี่แบบไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย อันนี้ของเก่าโบราณ
မၤဘူၣ်မၤဘါတၢ်မတၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးထါ အိၣ်ဒီးထါ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢထါ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
မောကေကျလချောပေါ်ပီ ချေတချော ပေါ်ပီ ပေါ်ပီ အိုကီတနီနီတကေဒီ ကိုကီနီနီတကဲလီ မုချတနီမုရေလီ တာယကလာ
ก็เรียกขวัญแล้วนี่จะเป็นซอ เป็นการขับทาอย่างหนึ่งนะครับ บททาแบบนี้จะขับเฉพาะในพิธีเรียกขวัญนี่นะครับ เป็นบททาที่เกี่ยวกับในการเรียกขวัญนะครับ แต่ว่าจะเป็นทำนองลักษณะนี้นะครับ ทำนองการ บททาที่เกี่ยวกับการเรียกขวัญนะครับ
เขียนได้เลยเขียนได้เลย ประธานสงฆ์นำสวดกับรองก็พระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจจะได้มาประเคนด้วยตัวเอง หลวงพ่อครูบาบุญชุ่มเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราในงานสืบสานประเพณีปีใหม่ปกยอนะครับหรือว่ากี่จื้ออีทอซอนะครับปีที่ 12 แล้วปีที่โหลนะครับปีนี้จัดเป็นปีที่ 12 แล้ว ที่วัดห้วยบงแล้วเราก็จะจัดเป็นประจำทุกๆปี จัดเป็นประจำทุกๆปีนะครับ 1 คืน 2 วันโดยปกติ นะครับ ใน
หลังจากที่นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
การ เรียกขวัญนะครับตามประเพณีปกยอนะครับก็จะมีเครื่องสังเวยถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนี่ก็
เรียกขวัญแล้วก็ผูกข้อมือผูกแขนนะครับ
เป็นเหล้าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเรามาจัดกันที่วัดนะครับก็จะงด นะครับสิ่งของมึนเมาอบายมุข
ญาติโยม ญาติโยมนั่งลงกับที่ก่อนนะนั่งลงกับที่ก่อนนะนั่งลงกับที่ก่อนหลวงพ่อให้ทุนเสร็จแล้ว เราจะได้ฟัง พรปีใหม่จากหลวงพ่อก่อนนะนั่งลงกับที่ก่อน
นักเรียนที่รับทุนนะครับ250น่าจะมาครบแล้วนะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรบัณฑิตจะได้มอบ เวชภัณฑ์ให้กับ แกนนำชาวพุทธอำเภอกัลยาณิวัฒนา แกนนำชาวพุทธนะครับ มานี่เลยนะครับมาหาอาตมาเนี่ยมารวมกันที่นี่แกนนำชาวพุทธทั้งหมดนะ แกนนำชาวพุทธมาที่นี่ทั้งหมดเลย ใครรู้ตัวว่าเป็นแกนนำชาวพุทธนะครับ มาที่ครูบาศรีวิชัยนี่นะ จะได้รับของจากหลวงพ่อนะครับ ใครเป็นแกนนำชาวพุทธมาที่นี่นะ จะได้ของนะเพราะว่าพวกเราได้ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระมาตลอดนะครับเป็นผู้ที่เสียสละนะครับ
ที่มาดู
ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินเดือนแต่ว่าทำงานด้วยจิตใจรักในศาสนานะครับ แกนนำชาวพุทธมานี่หมดเลยนะแกนนำชาวพุทธแฮร์รี่ แฮชิดาเบแต่แกนนำชาวพุทธ พวกที่ยันแห่ไปงานไปงานนะ
สาธุสาธุ
ไปงานได้จ่าเนื้อตับเพิ่นตับคอไม่แกนำจะพูดหนักมาด่า
เดี๋ยว มา
อารามหมอเนาะอีไปได้เล่นถวายแต่นอกปีดีกว่า แกนำจะพูดให้เล่นเรื่อยเนาะ ครับ แกนำชาวพุทธ หนึ่งมุตเกตเจอได้แบบกี่ได้ป่ะ มันก็สิยาเราหนึ่งก็จ้า ครับ แห่แล้วแล้วได้ไปแล้วช่วย
นี่บรรยากาศเริ่มน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับผมมันมี
จะดูมีอากาศก็ประมาณนี้นะครับ
คณะมหาจุฬานะครับทั้งส่วนกลางและวิทยาเขต ขอ โอกาสขออนุญาตเมตตาพระเดชคุณ หลวงพ่อพระเดชคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดปทุมคงคากรุงเทพมหานครนะครับ ขออนุญาตขอเมตตาให้พระเดชคุณ ท่านได้คุณพระเดชคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตท่านอธิการบดี
นี่เป็นบรรยากาศด้าน หน้าของเวทีนะครับเมื่อกี้เราไปอยู่ด้านหลังแต่ในนี้เราอยู่ด้านหน้านะครับ
ภาษาโหดได้ไหมบ่ภาษาโหดได้ไหมภาษาไม่ใช่ มาได้เกณฑ์นำชาวพุทธกันละ เนาะภาษาโหดได้ไหมบ่ มันไม่เกณฑ์นำชาวพุทธออกไปก่อนผมก็ให้หลานไหนก็ละเนาะ ประมาณได้เกณฑ์นำก็เจอเนาะ เกณฑ์นำมาสกิสกอนอะไรเลยนี่ ลองเชียงใหม่ครับ เลือกเลยอ่ะ ภาษาโหราได้ไหมบ่ อันนี้เฉพาะแกนนำเนอะไม่ได้แกนนำให้ประมาณไหนก็ละเนาะ ให้ได้ไหม เอา เนี่ย เอาเฉพาะแกนนำจบแล้วนะ ต่อไปก็ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับขอความร่วมมือพระเดชพระคุณทุกรูปเราจะ หยุดผูกข้อมือก่อนนะก็จะได้ถวายสังฆทานและพระสงฆ์จะได้ให้พรหลังจากให้พรเสร็จแล้วเราก็จะแจกจ่ายของทั้งหมดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อประเทศชินดาวก็เจอแฮกกี้ดาวเจอก็เนาะ ชินดาวก็เจอ ไม่เลิก ลือบอลลือกอเลยจ้ะเนาะชินดาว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 
มันเป็นการประชัน อือทานะครับ ขับ บทขับทา มันจะมาจาก คนละโซนนะครับ ก็เลยแบบทำนองก็จะไปคนละอย่าง แต่ ก็ประชันกัน ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นด้าน ซ้ายมือของเราก็จะมาจากบ้านแม่แดดน้อยนะครับ แม่แดดน้อย ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สามท่านนะครับ อีกสองท่านที่อยู่ทางขวามือก็จะมาจากบ้านขุนน้ำแม่ฮ่องสอนอยู่ท่านหนึ่ง แล้วก็ บ้านห้วยบงนะครับ บ้านขุนน้ำแม่ฮ่องสอนอยู่ในเขต จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็บ้านห้วยบง ก็อำเภอกัลยาณิวัฒนานี่นะครับ